สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ถาวร ศรีเสนพิลานะครับ ผู้ก่อตั้งนะครับ javathailand ดอท คอม ก็ติดตามดูรายละเอียดอื่นได้ในเว็บนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาเล่าโน่นนี่นั่นให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม อะไรวะ อะไรนะ
อีสเทิร์น
โรงแรมอีสเทิร์นนะครับ ที่ชลบุรี ใกล้กับ โรงพยาบาลชลบุรีนะครับ พอดีมา เป็นวิทยากรนะครับ บรรยายเรื่อง Struts Framework ครับเป็น Struts แล้วก็ Hibernate หลักสูตร ห้า วันนะครับ พูด ห้า วันเลยวันนี้ผ่านไป สาม วันแล้วนะครับ เสียงเริ่มหมดนะครับ เริ่มหมดไปบ้าง อาจจะแหบลงหน่อยนะครับ ปกติก็แหบอยู่แล้วนะครับ แหบเข้าไปอีก <laughs> อันนี้นอนสบายๆที่โรงแรมนะครับ ไม่มีอะไรก็อัดวิดีโอนะครับ อย่าได้ถือสานะครับ เหนื่อยก็เลยนอนเอกเขนกอย่างนี้ ตั้งใจว่าจะมีอะไรก็จะมาเล่าเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็น ประสบการณ์ให้กับ เพื่อนๆในวงการเดียวกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง นะครับ วิกฤตการณ์โปรแกรมเมอร์ไทย แก้ยังไงดีนะครับ มันวิกฤตหลายเรื่องเหลือเกิน เพราะฉะนั้นผมแก้ทีละเรื่องดีกว่า วันนี้ขอเอามาเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่อง เทคโนโลยีมันมาเร็วนะครับ ศึกษาไม่ทัน จะทำยังไงดีนะครับ เป็นวิกฤตการณ์ละ โปรแกรมเมอร์ความรู้ไม่ทันนะครับ อะไรมันก็ออกเร็ว ไอ้โน่นไอ้นี่ออกเวอร์ชันใหม่ นะครับ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเล่นๆครับเล่าเล่นๆนะครับ เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีก่อนนะครับ ผมก็เขียนเว็บ อย่างภาษา พี เอช พี หรือ Java เนี่ย ก็เขียนมันธรรมดานี่แหละ พี เอช พี ก็ include ไปนะครับ ไม่ได้ โอ โอ พี อะไรกับเขานะครับ ไม่มีความรู้ ก็รู้แค่นั้น เวลาผ่านไปอ่ะเขาก็ โอ โอ พี กันนะครับ ผมก็อ่ะ โอ โอ พี กับเขาก็หัดเขียนก็ศึกษา นะครับ สักพักเขาก็ framework กันละ ตอนนั้นก็นะครับ เอ่อ เค้ก พี เอช พี ผมก็หัดอยู่กับเว็บ เค้กไทยนะครับ เค้กไทย จำไม่ได้ว่า .in .th หรือเปล่านะครับ เป็นเว็บบอร์ด ก็ไปเล่นไปหัดก็ถามตอบในนั้นนะครับ ติดอะไรก็ถามที่แรกก็งงชิบหายนะครับ งงก็หัดก็ลองลองไป เลิกงานเนี่ยก็มาลองวันละครึ่งชั่วโมงมั่ง ชั่วโมงหนึ่งมั่งนะครับ ก็ถามว่าเหนื่อยไหมก็ไม่ได้เหนื่อยนะครับ ธรรมดาก็เล่นนิดเดียวพอ แต่ละวันแล้วก็เล่นก็ก็แก๊กๆพอผ่านจากเค้ก พี เอช พี ไปผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ ก็ แค่พอถูลู่ถูกัง ออกโปรเจกต์เล็กๆได้นะครับ ไม่ได้ซับซ้อนยังยังไม่รู้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ผ่านไปสักประมาณเกือบปี ใหม่มาอีกแล้วนะครับ ซี ไอ นะครับ ชื่อเต็มๆน่าจะ Code Igniter ถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าไม่ได้เขียนนานมากแล้วนะครับ ตอนนั้น Code Igniter ก็มานะครับ เห็นเขาเล่นกัน ผมก็เอา คือไอ้คำว่าเห็นเขาเล่นกันนี่คือต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่คนไทย มันไม่ใช่มีลูกบอลมาเตะอยู่ข้างตลาดนะครับ <laughs> ไม่ได้เห็นอย่างนั้น นะครับ ผมก็อ่ะ CodeIgniter ก็โหลดมา เขาก็บอกมันเบา มันเร็ว มันเล็ก ผมก็ไม่รู้จะไปชั่งน้ำหนักยังไงนะครับ มันเบา มันไม่มีน้ำหนักเป็นกิโลเป็นขีดนะครับ ก็ ถ้าไฟล์มันไม่หลายเคไม่หลายเมก อันนี้ก็ว่าไปอย่าง น่าจะไม่ถึงเมกนะตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็เอามาเล่นดู พบอะไร ผมก็พบว่ามันก็เหมือนเค้กนี่แหละ มันก็เป็น เอ็ม วี ซี มันก็มีคลาสต่างๆให้เราใช้ ผมก็เล่น ซี ไอ อยู่ประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เข้าใจละ ผมก็เอาไปทำชิ้นงาน ตอนนั้นพอดีทำโปรแกรมตัวหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยชื่อบริษัทนะครับ แต่ถ้าเอ่ยไปหลายคนคงรู้จัก เป็นบริษัทรถทัวร์นะครับ รายใหญ่ของประเทศ นะผมเอ่ยแค่นี้แหละ ทำโปรแกรมจองตั๋วรถทัวร์ผ่านเว็บนะครับ จองตั๋วผ่านเว็บ ตรวจสอบที่นั่ง นะครับ ผมก็เขียนด้วย ซี ไอ ประมาณ หก เดือน เขียนเสร็จนะครับ ซี ไอ ตอนนั้นเป็น หนึ่งจุดเจ็ด ถ้าจำไม่ผิด นะครับ ผมก็ อ่ะ ซี ไอ สอง มา หรือ หรือ หนึ่งจุดเท่าไหร่นี่แหละ จำไม่ค่อยได้ละ นะครับ ตัวใหม่มาว่างั้น พูดง่ายๆ ผมก็เอาละ ใหม่มาอีกละ อ้าว หัด หัดแป๊บหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ ของใหม่ก็แค่มีคลาสเพิ่มมาหน่อย มีการเปลี่ยนชื่อฟังก์ชัน มีการเปลี่ยนคำนำหน้าของคลาส เป็น ซี ไอ Controller อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเยอะ หัดกัน สองสาม วันก็เราก็ทันเวอร์ชันใหม่ละ ทีนี้ผมก็ไปเจอ Kohana นะครับ ผมก็เล่น Kohana ต่ออีก ตอนนั้นเป็น สองจุดสามจุดสี่ ผมก็เอาไอ้ Kohana เนี่ยมาเขียน javathailand ใหม่นะครับ ที่แรกเลยเป็น พี เอช พี ธรรมดา ผมก็รื้อใหม่เป็น Kohana สองจุดสามจุดสี่ จนปัจจุบันนี้มันยัง Kohana อยู่นะครับ นับณวันที่ผมพูดคลิปอยู่เนี่ย มันยัง สองจุดสามจุดสี่ อยู่ตั้งแต่ สามสี่ ปี ห้า ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เล่น Kohana ไป ทีนี้มันมาออก Kohana ใหม่อีกในปีถัดมานะครับ เป็น Kohana สามจุดศูนย์ ผมก็อ่ะศึกษา ก็มีอะไรมากนะครับ เปลี่ยนแค่ชื่อคลาสชื่อ method กฎเกณฑ์พารามิเตอร์นิดๆหน่อยๆเอง ไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็มีพวก helper ต่างๆที่ถูกโละออกเป็นตัวใหม่เข้ามา ก็เท่านั้นนะครับ ผมก็หัดประมาณไม่ถึงเดือน เพราะยังไงมันถึงไม่ถึงเดือน เพราะว่าของใหม่เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นภาษาใหม่ มันก็ภาษาเดิมนั่นแหละ แค่เปลี่ยนคำหน่อย เพิ่มคลาสเข้าไปนิด เปลี่ยนชื่อไอ้นี่ เปลี่ยนชื่อไอ้นั่น เอาไอ้นั่นออก เอาไอ้นี่เข้า ก็แค่นั้น แล้วเราก็ไม่ต้องไปรู้ทั้งหมดหรอกครับ คลาสที่เขาเพิ่มเข้ามาพันอันร้อยอันนะ เราก็รู้แค่ที่เราใช้อยู่ก็พอนะครับ ก็แค่นั้น ไม่ใช่รู้จนหมดนะ เหมือนขับรถนี่ผมก็ไม่ต้องรู้อะไรเยอะนะครับ ผมไม่รู้เลยมีเฟืองกี่ตัว มีน็อตกี่อัน ล้อยี่ห้ออะไร ยางยี่ห้ออะไร ผมไม่ต้องรู้นะครับ รู้แค่ขับ ก็เท่านั้น จากนั้นนะครับก็มาละ Yii Framework อ่า ต่ออีก Yii Framework Cake สอง ผมก็เล่นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆ อะไรที่มันมาใหม่ๆนะครับ อย่าง Yii Framework เข้ามาเนี่ย มันก็คล้ายกันกับ framework อื่นๆ ที่ผมเคยเล่น เหมือนกันนะครับ มี เอ็ม วี ซี โอ โอ พี โอ อาร์ เอ็ม มันก็แค่เปลี่ยนชื่อ อย่าง Laravel เนี่ยเอาง่ายๆนะครับ Laravel เนี่ย ก็แค่เปลี่ยนจาก Active Record ก็เปลี่ยนเป็น Eloquent นะครับ จากเขามีการ config ยู อาร์ แอล mapping มันก็แค่เปลี่ยนเป็น route เปลี่ยนคำแค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไร จริงทุกอย่างมันมี เขาเรียกว่ามี point นะหรือมี มีจุดที่เป็นจุดสำคัญ เราจับจุดสำคัญมันได้ หกเจ็ด อันมันก็ไม่มีอะไรนะ ไหลออกเวอร์ชันใหม่ก็ ก็ปรับตัวได้เร็วครับอันนี้คือกำลังจะเล่าว่าเทคโนโลยีมันไม่ได้มาเร็วนะครับ มันมาช้ามาก ช้าเหลือเกินนะครับ อย่าง Bootstrap ก็ออกแค่ปีละครั้งเอง เพียงแต่ว่าไอ้คำว่าช้าเนี่ย เราเรียนรู้มันไหม เรายอมทำความเข้าใจมันหรือเปล่านะครับ อย่างมันออก Bootstrap สาม มา เราก็เอาแต่นั่งมอง มองแล้วมองอีก แล้วก็ใช้ Bootstrap สอง ไป ผ่านไปครึ่งปี ผ่านไปปีหนึ่ง สมมตินะครับ เขาออก Bootstrap สี่ แล้วคุณก็บอกว่า เอ้ย ไม่ทันละ ฉันไม่ทัน สาม ฉันยังไม่ได้หัด สี่ มาแล้วเหรอ กำลังจะหัด สาม คำถามก็คือ ตอน Bootstrap สาม มาทำไมไม่หัดล่ะครับ ใช่ไหมครับ จะมาหัดเอาอีตอนมันจะออก สี่ ออก ห้า ครับ อันนี้มันเป็นเรื่องของการจัดสรรเวลา บางทีเราอาจจะบอกว่าไม่มีเวลานะครับ ยุ่งมาก ตามเทคโนโลยีไม่ทัน ถ้าไม่ทันผมจะบอกเทคนิคให้นะครับ ถ้าไม่มีเวลาแล้วตามไม่ทัน มีวิธีแก้ครับง่ายมาก ถามเพื่อนๆในวงการครับ เว็บบอร์ดมั่งอะไรมั่งนะครับ ถามแล้วก็ดู การถามคนที่เล่นอยู่เนี่ยจะทำให้เราได้ความรู้เร็วกว่าการไปลุยเอง ได้แค่รู้นะครับ ยังไม่ได้ความเข้าใจ ความเข้าใจต้องลุยเอง ความรู้เนี่ยถามเขาเอา หนังสือไม่ต้องซื้อมาอ่านก็ได้นะครับ search Google search เว็บไปเรื่อย ถามเพื่อนพ้องพี่น้องหรือกลุ่ม Java Thailand ก็ได้ครับ ที่นี่เทคโนโลยีอัปเดตกันแบบนาทีต่อนาทีเลยทีเดียวนะครับ แม้แต่ไอ้ Phalcon Framework มาใหม่นี่ เห็นพูดกันหลายคนละ เดี๋ยวผมจะไปเล่นมั่งนะครับ สักวันหนึ่งจะไปเล่นมั่ง กับอีกตัวหนึ่งนะครับอะไรนะ นึกชื่ออยู่ ไอ้ NoSQL เนี่ย ไอ้ MongoDB นะครับ เดี๋ยวจะลองดูซะหน่อย นะก่อนนี้ก็ เล่นนั่นเล่นนี่ไป จริงไม่มีอะไรซีเรียสนะครับ โปรแกรมเมอร์นี่ เป็นงานที่ไม่ได้เป็นเรื่องซีเรียสอะไร ไม่ได้วิ่งตามเทคโนโลยีกันขนาดนั้นนะครับ มันไม่ใช่นะ คนที่บอกว่าตามไม่ทันไม่มีเวลา ลองถามเขาดูว่าตอนเย็นหรือยามว่างเขาเอาเวลาไปทำอะไร ผมนี่ก็ตีปิงปองได้ทุกวัน นอนอิ่มทุกวันก็ ก็ยังตามทันอยู่นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วอะไรที่มันออกมาใหม่ มันไม่ใช่ภาษาใหม่ มันเป็นแค่การเปลี่ยนชื่อนิดๆหน่อยๆ ครับย้ำอีกครั้งว่า มันออกเวอร์ชั่นใหม่ แต่มันปรับเปลี่ยนแค่นิดเดียว เผลอๆบางอย่างมันแค่ fix bug เอง แค่แก้ bug นะครับ ไม่ได้มีอะไรที่ คือมันไม่ มันไม่ได้มีคำสั่งมาใหม่หมื่นอันแสนอันให้เราไปเรียนรู้นะครับ ก็ ฝากไว้ว่า ไม่มีอะไร ยากเกินที่จะเรียนรู้ แล้วก็เทคนิคการ เรียนรู้ให้เร็วก็คือถามเพื่อนๆ คุยกับเพื่อนๆในวงการบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง ผมไม่รู้ยังมีคนเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ เอ็ม เอส เอ็น หรือเพิร์ดนี่ยิ่งไม่รู้ว่ามีคนเล่นเหลืออยู่ไหม นะครับ คิว คิว อะไรอย่างนี้นะครับ หรือเว็บบอร์ดต่างๆ ก็ช่วยให้เราไปได้เร็ว สุดท้ายฝากไว้ว่า ถ้าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ที่มีประสิทธิภาพ ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องฝึกฝน เหมือนนักปิงปองนะครับ วันนี้ตีเก่ง เอาแต่จะแข่งไม่ฝึกซ้อมสักที เอะอะก็จะลงแข่งลงแข่ง ไม่ได้นะครับ โลกเขาไปถึงไหนแล้ว ปิงปองสมัยก่อนตบเป็นก็เป็นแชมป์นะครับ สมัยนี้ท็อปสปินสวนกันยังตกรอบแรกเลย โลกมันเปลี่ยนครับ เทคนิคการเล่นทุกสิ่งทุกอย่างมัน เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหมด นักปิงปองเองก็อัปเดตกันโอ้อย่าให้ผมพูดนะครับ หนึ่งนาทีนี่ออกยางใหม่แล้วนะครับ เป็นพันยี่ห้อยางจิยางปิงปองเนี่ย แล้วแต่ละรุ่นมีวิธีตีไม่เหมือนกันอีก นะมันมันเป็นอะไรที่อัปเดตพอกันกับวงการไอทีเลย เขาก็ยังต้องฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อม ศึกษาเครื่องมือ แล้วก็ลงภาคสนามเหมือนกันกับเขียนโปรแกรมเรานี่แหละ คือต้องทำโปรเจกต์เพื่อลงภาคสนาม ต้องเรียนรู้ฝึกอ่านโน่นอ่านนี่หาความรู้ก็เหมือนการฝึกซ้อม นะครับ การเรียนรู้เครื่องมือในการเขียนโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี อี tool ต่างๆ ภาษา ก็เหมือนกับนักปิงปองที่ศึกษาไม้ศึกษายาง ศึกษารองเท้านะครับ คล้ายๆกันกีฬา หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเรา มันมีหลายอย่างที่ให้เรามาประยุกต์ใช้กับงานเขียนโปรแกรมได้ อ่ะ สุดท้ายก่อนจะนอนค่ำคืนนี้ เดี๋ยวผมก็ปิดไฟนอนละ ก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการเขียนโปรแกรม อย่าทิ้งมันนะครับ มันเป็นอะไรที่สนุกจริงๆ สวัสดีครับ